เอ่อเพิ่นว่าเอิ้นว่าลูกหนี้อืมคือเป็นบุตรธิดาเป็นลูกหนี้ หนี้หยังหนี้หนี้ชีวิต อืม บ่แม่นหนี้เงินหนี้คำ เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน เป็นครั้งสุดท้าย เนี่ยเฮาได้ทำให้จนถึงที่สุด คือกัน พ่อแม่จากไป เพิ่นก็บ่เอาหยังไปนำ เพิ่นมีนาเพิ่นก็แบ่งให้เฮาหมด มีเงินก็ให้เฮาหมด เออจังว่าเป็น เอ่อเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ เอ่อสิ่งใดสิตอบแทนคุณบิดามารดา ได้ดีที่สุด ท่านว่าพ่อแม่บ่อยากได้หยัง ขอให้ลูกเป็นคนดี มีศีลธรรม นี่แหละเป็นสิ่งที่ พ่อแม่ต้องการที่สุด บ่แม่นอยากได้เงินได้ทองนำ เออขอให้ลูกได้ดีมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง นั่นเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องการ ให้ลูกเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติของโลก ถ้าเฮา ได้ตอบแทนเพิ่นมาแล้วจนถึงที่สุดวันนี้ จึงเมื่อท่านจากไป ก็ได้ทำบุญอุทิศเพื่อที่จะ เพราะว่าให้แนวอื่นออกไปนำบ่ได้ มีแต่ให้บุญให้กุศล อ้าวตายไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใดสิไปฮอดจั่งใดสิได้ อ้าวเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเพิ่นเฮ็ดมา ทำบุญอุทิศนี่ล่ะ แต่ว่ามันไปจั่งใดมันยังไปได้
ทานหมด
ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลความตั้งจิตตั้งใจ ให้เราไปเองว่า แม้แต่บ่ตายก็ ทำบุญอุทิศไปหายังได้รับ
เดี๋ยวนี้มีเดี๋ยว
นั่นเฮาจั่งได้ทำ
ผมเปลี่ยน เดี๋ยว
เพราะเป็นทำแต่เฮาเพิ่นทำมาแล้วก็
เดี๋ยวผมจัดการ
เอ่อคำนวณบ่ได้เนาะเพิ่นก็ทำคือกัน นั่นเฮาทั้งหลายจะได้ทำ เพื่อที่ให้หา ไปตกทุกข์ได้ยากก็สิอาศัยบุญกุศล ที่เฮาที่ไป เออก็ได้จะพ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปฉะนั้น พวกเฮาอยู่ เบื้องหลัง ที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่เป็นโอกาสดีที่สุด เพราะว่าร่างกายเราก็ดีแล้ว อืมเว้ากันผู้หนึ่งอยู่พี่ผู้หนึ่งอยู่ผู้หลังดวงจันทร์ยังได้ยินนะ เก่งไปหลายคน เออสิ่งที่ดีกว่านี้ก็เก่งคือกัน เออสั่นจังเฮาเพิ่นว่าเกิดเป็นมนุษย์แสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง นี่ล่ะดีตรงมีปัญญา เออมีปัญญา ถ้าเสือก็ยังย่าน <laughs> เมื่อกล้าเฮ็ดหยังคน กันบ่มีศีลมีธรรมก็ ผีก็บ่ย้าน กันมีศีลมีธรรมมีคุณงามความดี เข้าป่าผีก็บ่เฮ็ดหยังได้ เออจังจังว่า บ่มีสิ่งใดสิคือคนนั่นเนาะเป็นพระพุทธเจ้าก็ก็แม่นคนเนาะ เออเอาสิ่งอื่นมาเป็นบ่ได้ นั่นเฮาสิ เฮ็ดหยัง เฮ็ดได้หมดเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดบาปก็ได้ บ่มีเฮ็ดได้แต่บุญเฮ็ดบาปก็ได้คือกัน อันนั้นจังว่าเป็นโอกาส เออถ้าบ่เฮาว่า เฝ้าจะ เฮ็ดเอาในขณะที่ เฮามีโอกาสดีจังซี่ อืมเพิ่นว่าบ่บ่รู้จักว่ามื้อใดสิได้เกิดเป็นคนอีก เออเพิ่นว่าเกิดเป็นคน เออแสนยากแสนลำบาก เป็นหยังจังยาก <laughs> ว่าแต่มีพ่อมีแม่ เออ พวกเรามันไปยากตอนเอ่อต้องมีบุญมีกุศลที่สามารถสิเฮ็ดให้เกิดเป็นคนได้ เออเพิ่นเปรียบง่ายๆ เอ่อในมหาสมุทร เอ่อมีเอ่อ ในหนังสือเพิ่นว่าแอก มีแอกอันหนึ่งว่าซั่น แล้วก็มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง เอ่อลมกันแห้งนั่นแหละพัดไปคนละทิศละทาง อ่าเมื่อใด เอ่อเต่าตัวนั้นเอาหัวขึ้นมา เอ่อมุดเข้าช่องแอกพอดี นั่นล่ะจังจังว่าเป็นของยาก เออการเกิดเป็นบุคคลนี่ เออ ยกคนละทีตาก็บอด มุดขึ้นมาก็เหลียวบ่เห็นหยัง จัก แอกอยู่ไส ท่านจังสร้างคุณงามความดี เนาะบ่มีคุณงามความดีเกิดบ่ได้ตินะเกิดได้แต่แห่งบ่เป็นคน เออ บ่เป็นคนบ่เป็นคนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นคนก็เป็นคนทุกข์คนยากคนเอ่อ อย่างเราเห็นอยู่ในโลกเนี่ย บ่คือกัน ผู้หนึ่งอยู่ในพระราชวัง ผู้หนึ่งขอทานอยู่ริมถนน เป็นอย่างบ่คือกัน นี่แหละเพราะการกระทำของเฮาแต่ละบุคคล จนเฮามีโอกาส สิ่งใดดี เนี่ยเพิ่นว่าดี รีบทำเอาซั่น ก็ว่าชีวิตนี่บ่มั่นคง เอ้า บ่ถึงมื้อหนึ่งของเมืองสวรรค์ ร้อยปีเมืองมนุษย์เป็นมือหนึ่งเมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เออชั้นสูงไปขึ้นไปกว่านั้นก็หลายปีขึ้นไปกว่านั้น นี่จังว่า น้อยนิดเดียว เออถ้า คิดตาม นามธรรม คือตามความจริงแท้ๆยังบ่ยังบ่ยาวพอ ชั่วลมหายใจเข้าออกแค่ นี่เราสิสั่นขนาดไหน ลมหายใจเข้าบ่ออกก็ตาย เออ ลมหายใจเข้าออกไปแล้วบ่เข้ามาก็ตาย เออบ่อึดแต่แนวสิตายเนาะเออไปเบิ่งโรงพยาบาลเด้อ อยากรู้จักว่าแนวสิให้คนตายสิหลายปานใด เออโรงพยาบาลยังเห็นหลาย นี่ล่ะเฮาอยู่ดีสบาย เออเพิ่นว่า อยู่ดีสบายยังบ่แน่นอนเพิ่นว่า บ่แน่นอนนะเจ้า เพิ่นว่าบ่บ่เที่ยงมั่น บ่มั่นคงบ่ยั่งยืน เกิดขึ้นมาแล้วมีแต่ผ่านไป เออเฮาลองลองนึกว่ามื้อเฮาเกิดเป็นจั่งใด มื้อนี้เป็นจั่งใด นี่ล่ะเปลี่ยนไปจั่งซี้เรื่อยๆ เออผลสุดท้ายก็แตกดับ นั่นล่ะเพิ่นจึงว่าบ่มั่นคงถาวร บ่มีตัวตนที่สิบังคับบัญชาเอาได้ ฉะนั้น <coughs> นี่ล่ะร่างกายสังขารของเฮา พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงความบ่เที่ยงบ่มั่นของมันเหรอ ไว้ว่ามื้อเช้ายังเห็นหน้า พอสายมาสิ้นชีวิต ตอนบ่ายยังใกล้ชิด เย็นลวงนิดมรณา หัวค่ำยังเห็นอยู่ พอเช้าตู่สิ้นชีวา เมื่อครู่ยังดูหน้า พอลับตาตายเสียแล้ว เนี่ยเพิ่นแสดงถึงความบ่ บ่มั่นคงแน่นอนของชีวิต <coughs> ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษา พิจารณาให้รู้เท่าทันตามความเป็นจริงให้ได้ นี่แหละธรรมะมีหมองนี่สำคัญที่สุด เออ หมองอื่น เฮ็ดได้เบิดซุคนเลยล่ะแต่ว่าหมองนี่น้อย น้อยคนสิเฮ็ดได้ เป็นหยังเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด <laughs> บ่แม่นเฮ็ดบ่ได้บ่ได้เฮ็ด <coughs> ให้เราเห็นตามความเป็นจริงแค่ใดเพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นี่ห้องพระโพธิวิกฤตของชีวิต วิกฤตคืออีหยัง ที่เป็นของไม่ยั่งยืนนี่แหละ เป็นวิกฤต เป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไข โอกาสดีของเราคือ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีสติปัญญาเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดบนแผ่นดินนี้ ทั้งได้มาเกิด ในโลกอัน เอ่ออันสมบูรณ์ไปด้วย ที่อย่างเพื่อนว่า เอ่อขาธนิยะโภชนิยะ เนี่ยขาธนิยะ คือแนวอยู่แนวกินนี่แหละ แนวใส่แนวสวยเสื้อผ้าหน้าแพร่ เป็นที่สัญจรของพวกเขาวานิชว่าซั่น อืม อยากได้ยังเลือกซื้อเอาตลาด อืมอยากได้รถคันละสิบล้านก็มี เอออยากได้เครื่องบินก็ซื้อเอาก็ได้ นั่นจึงว่าเกิดในโลกแห่ง โลกที่สมบูรณ์ เออนี่เป็นของภายนอกว่าเนอะของภายในก็มีคือกัน ของภายในคืออย่าง ของภายในคือ มรรคผลธรรมวิเศษ เออ อันว่ามรรคผลธรรมวิเศษคืออยู่ไกลเนาะ เนอะมรรคมรรคแปดคืออย่าง คือเฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อเด้อมรรคแปด เออ สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ มีความคิดชอบ สัมมาเอ่อ วาจา นี่สัมมาวาจาคือความเว้าเฮานี่ เออให้มันชอบสัมมากัมมันตะ การงานชอบ อืมเฮาทำการงานเนี่ยเออบ่ได้ไปหาหลักผู้ใดนั่นล่ะเรียกว่าการงานชอบเออก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้ว นั่นเป็นมรรคแปดได้นี่ เออเป็นอริยมรรคสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว เอออาชีพก็ชอบ สัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี่แหละล้วนแต่เป็นสิ่งที่เฮาจะทำอยู่เป็นประจำแต่ว่าเฮาบ่รู้จัก อืมเพราะว่าธรรมะทั้งหลายเพิ่นเขียนออกจากกายจากใจเฮานี่ บ่ได้เขียนออกจากหม้องอื่น กายกรรมกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเฮาแต่ละบุคคล อืมบ่ได้มีแต่ในที่อื่นมันธรรมะ ปฏิบัติธรรมปฏิบัติกายปฏิบัติวาจาปฏิบัติใจนี่ ฟังธรรมกับฟังของเรื่องกายของวาจาของใจนี่ บ่ได้มีบางอื่นหรอกพระธรรม เออเป็นเรื่องจริง ที่มีอยู่ในตัวของเราแต่ละบุคคล เพราะว่า ธรรมนี่เป็นนิยานิกธรรม สามารถที่จะนำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ได้จริง ออกจากทุกข์ออกจากหนังออกจากความแก่ออกจากความเจ็บออกจากความตายออกจากเป็นอย่างคนยังตายอยู่ซั่น กันเฮ็ดได้ดีบ่ได้ตายอยู่เนาะ เออเพิ่นว่าเออ อย่างที่เกิดแก่เจ็บตายนั่นเป็นสังขารต่างหากว่าซั่น เป็นสังขารที่ ที่ สัตว์ปรุงขึ้นอาศัยชั่วคราว เพื่อในกายมีหยัง เออบ่ว่าไปเกิดที่ใดต้องมีกายคือกัน ไปเกิดสวรรค์ก็มีมีร่างกายเป็นเทวดาคือกัน เพราะว่าในกายมีหยัง มีเครื่องใช้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่เป็นเครื่องใช้ของเรา แต่บ่มีบ่มีร่างกายนี่ ก็สิบ่มีตาบ่มีหู ก็สิบ่เห็นรูปสวยๆ เสียงม่วนๆก็สิบ่ได้ฟัง นั่นจังมี เอ่อจังมีร่างกาย หรือ ภาษาธรรมะเรียกว่าอายตนะ อายตนะแปลว่าเครื่องเครื่องต่อเอ่อเครื่องรับรู้ นั่นน่ะ เอ่อแต่ว่า ที่ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสังขารเป็น เป็นสิ่งที่ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ เป็นของบ่มั่นคง แต่ผู้เป็นเจ้าของจริงๆบ่ได้ตายไปนำ นี่แหละเฮาจะได้ทำบุญหา คันว่ามีผู้ตายแล้วเพิ่นบ่บ่พาทำ อืม ผู้ผู้ผู้รู้จักผิดชอบชั่วดีผู้กระทำดีทำชั่ว เอ่ออยู่ในร่างกายในใจ บ่ได้ตายไปนำ ร่างกายเบิ่งร่างกายถ้าบ่มีใจเป็นได เออนอนอยู่ เออ รถไฟ เออเอาไฟจูดก็บ่รู้จักฮอด เออร่างกายเป็นสัตว์ เมื่อจิตใจออกไป เอ้าออกไปไปอยู่ไส บ่ไส ออกไปแล้วสิไปอยู่ไส จิตใจนี่ออกไป เออ ออกไปก็มีที่อยู่โลดหน่อย บ่ไร้บ่ไร้ที่อยู่บ่ไร้ที่อาศัย มี ที่อาศัยมีร่างกายเป็นที่อยู่ เออเว้นไว้แต่สิเป็นร่างกายที่ ดีหรือบ่ดีแค่นั้น นี่ล่ะบุญกุศล จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เฮา ต้องทำอยู่ขณะนี้ เพราะว่าเมื่อร่างกายแตก พังลง เออจิตใจก็อยู่บ่ได้ก็ออกไป นั่นล่ะบุญกุศลล่ะที่มาเป็นเครื่องรับรอง เกิดเป็น เอ่อเกิดเป็นร่างกาย อืม เออคันบ่ซั่นเอ่อที่เพิ่นเว้าว่ามาถามอยู่นั่น เออมันก็ต้องมีร่างกายคือกัน แต่ว่ามันอยู่คนละโลกแล้ว เออ เฮาบ่เห็นเขาว่าซั่นเออเออเคยได้ยินบ่เพิ่นเว้าว่า อืมคนหลงป่าไปเมืองลับแลว่าน่ะ เออไปอยู่จน แล้วก็จักมื้อ บาดคิดฮอดบ้าน เออเอาแต่หม้องมันสิแล้วเนาะคิดฮอดบ้านเขาเลยมาส่ง มาส่งพ่อวิทย์ป่าแต่ว่า หลับตาบอกบ่ให้หลับตาโลดนั่นพอหลับตาปั๊บนี่ มันสิเปลี่ยนสภาพไปเลย ให้เบิ่งดูมันเป็นหยังเป็นสัตว์ <laughs> อยู่คนละ คนละมิติภาษาเพิ่นเพิ่นว่าคนละมิติ อยู่หม้องเดียวกันแต่หั้ง ยามมืนตาเป็นอย่างหนึ่งยามหลับตาสิเป็นอย่างหนึ่ง ทั้งๆที่อยู่นำกัน เออบางออกมาก็ เปลี่ยนทางฝ่ายทางนั้นอยู่ พอหลับตาลงปั๊บ เมื่อตาขึ้นน่ะแม่นบ้านเฮาแล้วบัด เออมีป่าไม้มีภูเขาแล้ว เออรู้จักทางกลับบ้านแล้ว เอ้เบิ่งดูโลก เป็นจั่งใดโลก เออเที่ยวเหลียวเห็นอยู่นี่ เหลียวขึ้นฟ้าว่าเป็นฟ้าสุด เห็นแหล่ๆว่าฟ้าสุดก็บ่แม่นว่าซั่น สายตาเจ้าของสุดซื่อๆอืมเขาขี่อิหยังว่าจรวดขึ้น ไปเป็นจักว่าจักมื้อก็บ่บ่บ่สุดเป็นว่า เออเพิ่นจะว่าเออโลกนี้บ่มีที่สิ้นสุด เออคิดเบิ่งเพิ่นว่าสวรรค์อยู่เบื้องบนว่าซั่น เออมีวิมานสิบสองโยชน์ คันมันมีที่สุดมันก็บ่ค้ำฟ้าติ นี่แหละเพิ่นว่าบ่มีที่สิ้นสุด เออแต่ว่าขึ้นไปสูงๆไปเรื่อยๆเออสวรรค์หกชั้น เออต่างคนต่างมีวิมานเออสูงอีหยังน่ะสิบสองโยชน์ ผู้ใดมีบุญหลาย เอาไปปลูกไว้ไส เอาลอยซั่นล่ะบ่ได้ปลูกบ่ได้บ่มีดินนั่นน่ะ เอาวางไว้โลด เพื่อเขาไปดวงจันทร์ อืม เหยียบบ่ได้เหยียบดินยากลอยไปโลด นี่คือกัน ยังพยายามสร้างความดีเพื่อให้สมควรแก่การเกิดเป็นมนุษย์ไม่เกิดชาติหน้าที่บ่ได้ลำบากเพิ่นว่าเกิด มาเป็นคนได้ทั้งดี ต้องสร้างเอาความดีติดตัวไป เพื่อจะได้เป็นสุข ไม่ต้องทุกข์ยากไม่ต้องลำบากเมื่อเกิดใหม่ <laughs> นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สร้างความดีติดตัวไป ความดีล่ะที่เกิดเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเนาะ เป็นแนวอยู่แนวกินแนวที่แนวอาศัย เออไปหุ่นบ่ได้กินข้าว เออเฮ็ดจั่งใดซั่น กินแนวดีกว่าข้าว อืมบ่ได้กินลาบงัวลาบ หมูคือเฮา เออ กินแนวดีกว่านี้ว่าล่ะลาบงัวลาบหมูก็เอาไว้จักสองมื้อดู ไปไกลบ่ได้นะ แนวดีกว่านี้ก็มีว่าซั่น เออถ้ามีความดีบ่ต้องคิดยาก นั่นน่ะเพิ่นจึงว่าฟ้าวสร้างเอาเพิ่นว่า นรกสวรรค์มีแน่ว่าซั่นไม่ต้องสงสัยว่าซั่น ฉะนั้นคุณงามความดี จะเป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิต เมื่อเราจากโลกนี้ไป ผู้อยู่เบื้องหลังก็จะได้ระลึกนึกถึงเรา นึกถึงความดีของเรา ความดี มีอานุภาพ ทำให้ เมื่ออยู่มีคนรัก เมื่อจากมีคนอาลัย เออผู้ใดมีคุณงามความดี ผู้ใดก็ฮัก เออผู้ใดมีเอ่อความชั่วความบ่ดีผู้ใดก็บ่อยากไปใกล้ เออความดีช่วยให้บันเทิงใจในโลกทั้งสอง อยู่โลกนี้ก็ สบายใจนะ ไปโลกหน้าคือกัน เรามองข้างหน้ามองมีหวังมองข้างหลังมีสุข นั่นแหละ จึงจำเป็นต้องทำฉะนั้นในที่สุดนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงนำไปคิดพิจารณาว่า เราเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วเราจะเอาอะไรไปด้วย สิ่งใด ที่จะเป็นสมบัติของตนอย่างแท้จริง นี่แหละถ้าเราได้คิดอย่างนี้แล้ว เราก็รู้จัก ความจริงว่าเรา ใครจากไปก็ไม่เห็นใครเอาอะไรไปด้วย เนี่ยมีพยานหลักฐานอยู่งั้น มีสิ่งใด ก็ต้องวางไว้ในโลก เพราะว่าเอาไปไม่ได้ มือก็ไฟไหม้หมดแล้ว นี่แหละ ถ้าเราได้คิดอย่างนี้แล้วจิตใจของเราก็จะ ไม่มัวเมาต่อไป ไม่มัวเมาเพลิดเพลินในความสุขในโลก จนเกินไป ได้สร้างเอาสร้างเอาบุญเอากุศล เพราะฉะนั้นในที่สุดนี้ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่ท่านเจ้าภาพได้ทำแล้ว จงมารวมเป็นพลังเป็นมหันตเดชานุภาพเพื่อแต่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้แก่คุณแม่ไพลินฝากผล ซึ่งท่านจากพวกเราไปแล้วโดยไม่มีวันที่จะกลับมาเห็นหน้ากันอีกให้ท่านได้รับทราบได้มาอนุโมทนาเอา เมื่ออนุโมทนาเอาแล้วหากตกทุกข์ ด้วยเดชแห่งบุญแห่งกุศลก็จะได้พ้นจากทุกข์เมื่อมีความสุขก็จะได้สุขยิ่งขึ้นไป ตามคติภพของตนและขอท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาหน่อยกองกาลกุศลกับท่านเจ้าภาพเพื่อให้เกิดเป็นปัตตานุโมทนามัยเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนก็จะมีแต่ความสุขความเจริญดังแสดงมาก็สมควรเวลาวังก็มีด้วยประการ